ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในหัวข้อของฟังก์ชันตรีโกณของมุมเนาะในการวัดมุมนะคะของตรีโกณนะคะเราก็จะวัดกัน2แบบเนาะก็คือวัดในมุมที่มีหน่วยเป็นเรเดียนนะคะเรเดียน เรเดียนหรือเรเดียนตัวนี้ก็จะติดพวกค่าพายอย่างนี้เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมุมในหน่วยขององศานะคะนักเรียนลองดูวงกลมของเรา อันนี้คือวงกลมใช่ไหมมีจุดศูนย์กลางก็คือจุด O แล้วก็มีระยะจากจุดศูนย์กลางไปที่เส้นรอบวงเนี่ยค่ะตรงนี้เนาะมีความยาว R ก็คือรัศมีนั่นเอง R ซึ่งเวลาเราวัดมุมมาลูก ก็จะวัดในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้เห็นไหมมุมเซตาที่ได้ตรงนี้ค่ะถ้าวัดทวนเข็มเนาะเราจะได้ว่ามันเป็นมุมที่มีขนาดเป็นบวกนะคะแต่ถ้าเราทวนเข็มเช่น ถ้าทวน จะเป็นบวกแต่ถ้าตามเข็มนะคะขนาดของมุมจะติดลบเนาะเช่นครูบอกว่าเรากวาดมุมมาแค่นี้ ประมาณนี้ค่ะ จุดปลายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็ลากมาเลย ตรงนี้ก็คือมุมเซตาเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นลบเซตาเนาะเรามาดูความยาวของเส้นรอบวงเราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะก็คือเท่าไหร่นะลูก2 พาย r หรือพาย r กำลัง2สับสนหรือเปล่า ความยาวเส้นรอบวงก็คือ2 พาย r ถูกไหมเนี่ยในระยะของ1วงนะคะปึ๊บไปนะคะยาวเท่ากับ2 พาย r แทนค่าพายด้วย22ส่วน7หรือ 3.14 ก็ได้ r ก็คือรัศมีซึ่งในการเรียนตรีโกณของเราอะค่ะส่วนใหญ่เราจะเรียนที่ r ของเราเป็น1เนาะเป็น1หน่วยหน่วยนี่คืออะไรก็ได้เป็นเซนเป็นเมตรเป็นเซนติเมตรส่วนใหญ่ก็ r ตรงนี้จะเป็น1พอเราแทนค่าตรงนี้เป็น1ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นก็จะได้เป็น2พายคูณ1ถูกไหมคะซึ่งมันก็คือ2พาย ใน1วงเนี่ยลูก <coughs> ใน1วงเนี้ย ยาวเท่ากับ2พายเพราะฉะนั้นครูถามว่าแล้วถ้าเราวนไปแค่ครึ่งวงตรงนี้ตุ๊บตรงนี้ครึ่งเดียวใช่ไหมคะ ถามว่าตรงนี้จะ เท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นั่นเอง ขอลากเส้นก่อนโอ้ตรงมาก ถ้าครึ่งวงแน่นอนก็จะได้เป็นพายถูกไหม เพราะว่าใน1วงอะค่ะ ทีแรกเลยยังไม่ได้ไปไหนคือ0เนาะอันนี้ก็คือ2พายเพราะฉะนั้นครึ่งวงก็คือพาย ถามว่าพายเนี่ยกลางกี่องศาลูก ปึ๊บ180ไหม มุมตรงเนาะตรงนี้เนาะ มุมตรง180แต่ถ้าครึ่งของมุมพายก็คือพายส่วน2ตรงนี้ก็จะเป็น90องศา อันนี้เป็นเทคนิคเนาะในการดูว่าเอ๊ะแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงพายส่วน2พายส่วน4อย่างเงี้ยค่ะ พายส่วน2 90เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพายส่วน4ล่ะคะก็คือแบ่งครึ่งไปอีกถูกปะอีกครึ่งหนึ่งของ9ส่วนของ90องศาค่ะก็คือจะได้เป็น45องศาซึ่งก็คือพายส่วนเท่าไหร่ลูก พายส่วน2แบ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ได้เป็นพายส่วน4อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะมีความสัมพันธ์ระหว่าง หน่วยของมุมที่เป็นองศากับมุมที่เป็นเรเดียนหรือติดค่าพายเนาะมาดูสรุปนะคะเขาบอกว่ากำหนดเซตามีขนาด1เรเดียนจะได้ว่ามุมในหน่วยเรเดียนจะเท่ากับมุมในหน่วยองศาคูณอยู่กับ พายส่วน180เช่นครูบอกว่าเรามี มุมในหน่วยองศาเป็น45องศาละกัน45องศา อยากรู้ว่า45องศาเนี่ยเท่ากับกี่เรเดียนเราก็เอาองศาคูณด้วยพาย แล้วก็หารด้วย180โอเคปะ45กี่ครั้งได้180เนี่ยเนาะ45 2 90เพราะฉะนั้นได้4ครั้งไหมคะได้แล้วค่ะว่า มุม45องศาของเราก็เท่ากับพายส่วน4เรเดียนนั่นเองถ้าแปลงออกมาโอเคปะแต่ถ้าเรามีหน่วยเป็นองศา หน่วยเป็นองศาเนาะ อยากรู้หน่วยองศาแต่เรามีเรเดียนอยู่แล้วเช่นเมื่อตะกี้พายส่วน4เอ๊ะพายส่วน4นี้เท่ากับกี่องศานะคะครูแล้วก็เอาพายส่วน4คูณอยู่กับ180เราหารด้วยพายตัด180หาร4ก็จะได้เป็น45องศานี่ไงได้แล้วค่ะว่าพายส่วน4เท่ากับ45องศาเราสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้เนาะนักเรียนเนาะเดี๋ยวเราไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ